300นะฮะนะแล้วค่อยเข้าตัวเมืองก็สวยงามทีเดียวนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆและวัดแรกที่ผมจะพามาเยือนดินแดนพญานาคแห่งแดนอีสานใต้นะครับ วัดพรหมสุรินทร์นะฮะอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูพญานาคว่าจะสวยขนาดไหนครับสำหรับวันนี้ นี่ครับเพื่อนๆถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน สวยงามมาก ขอถ่ายรูปไปก่อน ครับเพื่อนๆเป็นพญานาคสองตนนะฮะก็คือท้าววิรูปักษ์นาคราช ฟ้ารุ่งนะครับอีกองค์หนึ่ง เรามาดูชื่อ ท้าวภูริทัตต์นาคราชอันนี้ฟ้าใสนะฮะประวัติเป็นไงใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ครับเพื่อนๆนอกจากมีพ่อปู่พญานาคนะครับที่นี่ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็พระพุทธปางลีลานะครับให้สักการบูชานะครับ ด้านในฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะเป็น กุฏิของอดีตเจ้าอาวาสหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะเข้าไปดูได้ ด้านในนี้เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะฮะ ก็ท่านน่าจะรับกิจอยู่เราไม่เข้าไปแล้วกัน ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแผนที่นะฮะของวัด นะครับนอกจากมีพ่อปู่พญานาคแล้วก็ยังมีสถานที่ต่างๆนะครับให้กราบไหว้นะฮะ ใครมาก็มาชมแผนที่ตรงนี้ได้ นะครับ นะ